เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดต Map MMORPG ใน Roblox Sword and Dungeon นะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 28 กันแล้วนะครับ 28 สัปดาห์เต็มกับการพัฒนา Map MMO นะครับใกล้กันแล้วนะครับที่เราจะได้เปิดให้เล่นกันนะครับ ก็วางแผนไว้ตุลาคมนี้นะฮะแล้วก็จะเปิด test ก่อนหนึ่งครั้งเป็น Open Beta แบบลบ Data ประมาณปลายเดือนกันยายนยังไงก็จะลืมติดตามกันนะครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับเราทำอะไรกันไปบ้าง ในสัปดาห์นี้นะครับเรานะครับก็ลุยเรื่องฉายานะครับบนหัวมาฉายาตัวนี้คืออะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเข้ามาในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ซึ่งฉายาตัวนี้นะครับก็จะมีหลายอันเลยไม่ว่าจะเป็น VIP Beta Test สำหรับคนที่เข้ามาเล่น Beta Test ก็จะมีฉายาแบบนี้นะครับนี่ฉายามันดีตรงไหนนะครับ อย่างแรกเลยคือบ่งบอกนะครับว่าเรานะครับได้ไปค้นพบหรือผ่านอะไรมานะฮะถึงได้ฉายาตัวนี้มาแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีความสามารถพิเศษด้วยยกตัวอย่างเช่น VIP เนี่ยนะครับก็จะวิ่งเร็วขึ้น 3 เห็นไหมแล้วก็ Beta Test เนี่ยก็ทุกอย่างนะครับ drop เดิม EP บวก 1%นะครับแล้วก็ดูอย่างพวกนี้ถ้าเกิดตีบอสเนี่ยนะครับก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ drop อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีหลายแบบนี่นะครับก็จะตามนี้เลย ซึ่งวิธีได้ฉายานะครับก็จะต้องเล่นในเกมยกตัวอย่างเช่น ฉายานักล่าสมบัติเนี่ยนะครับก็คือต้องไปเปิดกล่องสมบัตินะครับถึงจะได้อะไรทำนองนี้นะบอสก็ต้องตีบอสให้ตายนะครับอย่างอันนี้นะครับก็คือแหกคุกก็จะได้รับฉายานี้อะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นฉายาบนหัวเนอะอย่างเช่น VIP เนี่ยก็จะต้องเป็น VIP ก่อนยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมซื้อ VIP 7 วันแบบนี้ปามนะครับ ผมก็จะได้รับนะครับVIP ใส่ได้แบบนี้ นี่นะครับก็จะบ่งบอกว่าคนนี้คือผู้เล่น VIP นะอะไรทำนองนี้นะครับ นี่คือระบบฉายาบนหัวนั่นเองนะก็จะมีหลากหลายนะก็จะมีเต็มเลยเนาะและนอกจากนั้นนะครับฉายาเนี่ยมันก็จะผูกกับตรงนี้ด้วยก็คือเหรียญ achievement นะครับก็คือเวลาเราทำอะไรในเกมก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะได้รับเหรียญตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่น Beta Test นะครับก็จะมี 123 คนก็จะมีแค่ 123 คนนี้ที่เข้ามาทดสอบรอบที่แล้วเนี่ยที่จะมีฉายา Beta Test นะครับเดี๋ยวอนาคตจะมีฉายา Open Beta นะครับแล้วก็มีเวล50 40นะครับนี่แหกคุกก็จะได้รับ achievement ด้วยตีบอสตายเนี่ยนะครับก็จะมีได้รับ achievement ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นักล่าสมบัติก็เปิดกล่องสมบัติจะมีสองแบบมีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบตำนานนะครับระบบฉายาก็จะอิงกับเหรียญ achievement ตรงนี้ด้วยนะฮะเรามาดูในส่วนต่อมานะครับส่วนต่อมาเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนของระบบ reward นะครับก็มีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับมีแบบ daily reward ก็คือรายวันนะครับ สมมุติว่าเราล็อกอินไปเรื่อยๆในหนึ่งวันจนถึง 28 วันก็จะมีของตามนี้เลยนะครับเราสามารถกดเคลมได้เลย พอถึงวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะรับอันต่อไปได้นั่นเองนะครับก็จะมีรางวัลมากมายเลยนะครับก็หลากหลายในการใช้ชีวิตในโลกแห่งนี้นะฮะอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็น level reward นะครับก็มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันอันบนเนี่ยนะครับเป็น reward แบบฟรีนะครับก็สามารถกดเคลมได้เลยนะครับใครเข้ามาเลเวล20 30เนี่ยนะครับก็กดเคลมกันได้เลยนะพอเลเวล30เนี่ยก็จะกดเคลมได้ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบ game pass นะครับ game pass ตัวนี้บวก 800%นะฮะถามว่ามันบวก 800%จากอันไหนมันบวก 800%จากอันนี้ฮะราคามันจะ 999นะครับจะเท่ากับเนี่ย12,000อันนี้นะครับแต่มันจะบวกไปอีก 800%นะครับแต่มันก็จะมีข้อจำกัดตรงต้อง up level นะครับอันนี้เห็นปะเริ่มที่ 3,000 5,000 นะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ 80,000 8 เท่าของ 10,000 นั่นเองนะครับนี่ก็สามารถเคลมได้เลยนะครับสำหรับคนที่ ซื้อแพ็คเติบโตอันนี้นะครับก็จะได้รับอะไรทำนองนี้นะในส่วนของคนที่ไม่ได้ซื้อแพ็คเติบโตเนี่ยก็จะมีให้เหมือนกันนะเป็นของฟรีดูดิได้ของดีนะครับได้พวกของตีบวกได้อแมนติสนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าของที่เสียเงินแต่ก็มีให้นะครับในส่วนของ reward 2ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับอันต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ manual เห็นไหม manual information ก็คือคู่มือนะครับและข้อมูลนี่อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะบอกไว้ก่อนคือเนี่ยพอเรากดหัวข้อเนี่ยนะครับมันก็จะทำการ เปลี่ยนหน้าแบบนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะดูหัวข้ออะไรยกอย่างเช่นเราจะดูค่าเงินของเกมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็จะมีข้อมูลบอกอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ก็จะมีข้อมูลหลายหน้าอะไรแบบนี้ในหนึ่งหัวข้อนะอันนี้ผมทำไว้แต่ยังไม่ได้ลงข้อมูลครับนี่ก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้ในส่วนของตีบวกในส่วนของ monster drop อะไรดูได้นะครับในส่วนของ PVP อะไรยังไงไรอาชีพมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ status มีข้อมูลอะไรบ้างเนี่ยก็จะสามารถดูได้จากหน้านี้เลยนะครับก็เป็นคู่มือนะผมทำไว้แต่จริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้เสร็จหมดแล้วนะครับแต่ก็จะถามว่าผมทำข้อมูลตัวนี้นะครับเยอะขนาดไหนทุกนะนี่คือผมจะเลื่อนให้ดูผ่านๆวิธีปาร์ตี้นะครับค่าระบบค่าเงินระบบ status อธิบายไว้เกือบทุกอย่างครับระบบอาชีพมีอะไรบ้างวิธี up skill วิธีตีบวกตียังไงมีหินอะไรบ้าง option มี option อะไรบ้างนี่นะครับแล้วก็ life skill มีอะไรบ้างจะเบ็ดจะใช้ยังไงนะครับจุดขายที่ไหนนะครับแล้วก็ระบบ PVP เป็นยังไงระบบ PK มีการลงโทษเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างระบบสัตว์เลี้ยงเป็นยังไงมีแบบไหนอะไรอย่างนี้ละอธิบายไว้เต็มไปหมดเลยนะครับมันมี2ภาษานะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ อีกการเป็นภาษาไทยตอนนี้มันยังอยู่ในWord อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ port ลงไปในเกมในหน้าพวกนี้แหละแต่ต้องใช้เวลานะครับสัปดาห์นี้ไม่ทันเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะได้เห็นกันนะครับว่าหน้าตาเวลามันลงไปอยู่ในหนังสือในเกมแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็ประมาณนี้นะก็เป็นแบบว่าการทำในส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับในส่วนใหญ่ๆตอนนี้เหลือบ้านกิวตรงนั้นที่เอาไว้รับ quest แล้วก็เหลือขายของตรงนี้นะก็เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่2อย่างตอนนี้นะครับน่าจะเสร็จทันเดือนตุลาคมนะครับเราก็จะแก้ bug อีกนิดหน่อยก็จะได้เปิดจริงกันยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับSword and Dungeon นะเกม MMORPG ของคนไทยนะครับใน Roblox นะครับ ใครสนใจติดตามรายละเอียดได้ที่ Discord เลยนะครับ Discord จะอัปเดตเร็วกว่าใน คลิปวิดีโอเยอะเลยนะครับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่อัปเดตนะสวัสดีครับ